ได้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความแปลกที่ยากแก่การพิสูจน์ได้หลังจากที่มีบรรดานักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมและกราบไหว้สักการะเสาหลักเมืองดอกคำใต้อนุสรณ์สถานก้างหงดอนชัยที่บ้านสีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา โดยชาวดอกคำใต้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดทำขึ้นให้เป็นสถานที่เคารพนับถือสักการะบูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันและเป็นที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองดอกคำใต้พระพุทธรูปพระเจ้าทันใจอนุสาวรีย์พระยาเจืองฟ้าธรรมิกราชพระมหากษัตริย์เมืองพะเยาและศาลเจ้าพ่อลันคามเจ้าพ่อปัญญาซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันโดยชาวบ้านเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และมักจะแสดงปาฏิหาริย์บ่อยครั้งแก่ผู้มากราบไหว้สักการะบูชาจากการสังเกตในพื้นที่บริเวณเสาหลักเมืองดอกคำใต้พบว่ามีการจัดทำป้ายหินแผ่นใหญ่มีการแกะตัวหนังสือทาด้วยสีทองมีรูปเครื่องบินและมีข้อความระบุว่ายกอวกาศเสาหลักเมืองดอกคำใต้อนุสรณ์สถานข้างหงดอนชัยบ้านสีชม ซึ่งสลักไว้บนแผ่นป้ายหินซึ่งมีขนาดกว้างสองเมตรยาวหนึ่งเมตรและภายในบริเวณลานเสาหลักเมืองมีรูปปั้นเทวดานั่งพนมมืออยู่และมีรูปลวดลายนกปูนปั้นติดผนังรั้วภายในพื้นที่เสาหลักเมืองโดยเสาหลักเมืองดอกคำใต้ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้แก่ผู้ที่มาเที่ยวชมและถ่ายภาพในบริเวณสถานที่ดังกล่าว โดยขณะที่มีนักท่องเที่ยวได้เข้ามาทำการถ่ายภาพได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นขณะที่ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือกำลังจะถ่ายภาพโดยใช้ขาตั้งกล้องช่วยได้เกิดภาพสั่นอยู่ตลอดเวลาซึ่งคนถ่ายได้พยายามปรับแต่งกล้องยังไงก็ไม่หายจนกระทั่งทำการหยุดถ่ายจากนั้นได้ถ่ายอีกครั้งหนึ่งก็ยังมีอาการแบบเดียวกันเป็นครั้งที่สองจนพากันงวยงงเกิดอาการขนลุกไปตามๆกันจากนั้นได้จุดธูปกราบไหว้ขอขมาและขออนุญาตถ่ายภาพก็สามารถถ่ายภาพได้ตามปกติซึ่งสร้างความแปลกใจเป็นอย่างยิ่งจึงเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายณเดชน์จินดาพรหมปลัดอาวุโสพร้อมนายเสนอมั่นเพชรปลัดอำเภอพร้อมกับฝ่ายปกครองอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกและเจ้าหน้าที่อสตำรวจสภ.บ้านนาพร้อมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันตั้งด่านความมั่นคงเพื่อตรวจค้นจับยาเสพติดบริเวณหน้าวัดทองย้อยโดยระหว่างปฏิบัติหน้าที่มีโจวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Dream สี่พันเยนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนผ่านเข้าด่านเจ้าหน้าที่จึงได้เรียกตรวจค้นขณะที่โจคนดังกล่าวได้ลงจากรถยอมให้ตรวจแต่โดยดีต่อมาได้ใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอและโยนกระเป๋าที่ห้อยคอลงมาทิ้งลงพื้นและพยายามจะวิ่งหนีแต่จนมุมหนีไม่รอดเจ้าหน้าที่อสและตะครุบตัวได้ทันต่อมาทราบชื่อคือนายชันชัยปราบทุกข์อายุสามสิบเอ็ดปีตรวจค้นในกระเป๋าสะพายพบยาบ้าห้าสิบเม็ด โดยนายเบียร์ให้การว่าตนเองเพิ่งเดินทางกลับมาจากทำงานและไปเอายาบ้ามาจากเพื่อนเพื่อนำไปขายต่อพอมาถึงด่านก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าตั้งด่านตรวจโควิดแต่พอโดนเรียกให้ตรวจฉี่จึงได้กลัวก็จึงวิ่งหนีเนื่องจากตัวเองเสพยาบ้ามา สมบัติเนินใหม่ราชนนท์เนินใหม่รายงาน นายแพทย์วิทิตสกิจดีชัยกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์แถลงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่เริ่มมีการระบาดจนถึงปัจจุบันพบว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด สิบสาม รายเสียชีวิต หนึ่ง รายซึ่งทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้เข้มข้นในการคัดกรองและป้องกันมาอย่างต่อเนื่องจนไม่พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดรวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบ วันโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีมติสุ่มตรวจบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มคนที่สุ่มเสี่ยงเพื่อให้ประชาชนชาวบุรีรัมย์มีสุขภาพที่ดีปลอดการติดเชื้อตามแนวทางบุรีรัมย์ Healthy Model โดยเลือกกลุ่มเสี่ยงที่สุดกลุ่มแรกคืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนจากทั้งหมดประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนหรือประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอสมทั้งหมด โดยนายแพทย์วิทิตกล่าวว่าการสุ่มตรวจดังกล่าวเพิ่งได้รับผลว่าทั้งหมดรวมกับผลของบุคลากรทางการแพทย์และภายในเรือนจำไม่พบมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้แต่รายเดียวถ้าบวกกับสถานการณ์โดยรวมที่ไม่พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดติดต่อกัน หนึ่งร้อยสิบ วันถือได้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์ในตอนนี้ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญและควรปฏิบัติมากที่สุดคือหน้ากากอนามัยที่ทุกคนควรจะสวมใส่ทั้งนี้เพื่อประการป้องกันการแพร่ระบาดรอบที่สองซึ่งอาจจะควบคุมยากการใส่หน้ากากนอกจากจะเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้วยังเป็นการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ป้องกันฝุ่นละอองได้ดีอีกด้วย วัฒน์แสนทุปีรายงาน ตำรวจสภ.เขาสมิงจังหวัดตราดเข้าตรวจสอบเหตุใช้อาวุธปืนยิงกันมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายที่บริเวณร้านขายหมาล่าใกล้หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลแสนทุ่งติดกับตู้ยามสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด โดยที่เกิดเหตุพบชาวบ้านมุงดูเหตุการณ์อยู่เป็นจำนวนมากส่วนคนเจ็บทั้งสี่รายนั้นทางอาสาสมัครกู้ภัยนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเขาสมิงเป็นผู้หญิงสามรายและเป็นชายหนึ่งรายในจำนวนนี้มีอาการบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายคือนางสาวแสงเดือนศรีจตุรพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มิลลิเมตรเข้าที่บริเวณหน้าอกสองนัดลำคอหนึ่งนัด รายที่สองคือนางสาวแสงจันทร์ศรีจตุพรอายุ สามสิบเอ็ด ปีถูกยิงหนึ่งนัดที่หน้าท้องรายที่สามคือนางสาวณัฐกมลสุเมธวันอายุ สิบห้า ปีถูกยิงหนึ่งนัดที่ต้นขาและอีกรายหนึ่งคือนายสุธิพัฒน์สมศรีธาอายุ ยี่สิบสี่ ปีถูกยิงหนึ่งนัดที่ต้นขาโดยทั้งหมดเป็นพี่น้องกันโดยในเวลาต่อมานางสาวแสงเดือนได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ทั้งนี้ในเบื้องต้นทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายศักดาอินปิ่นปักหรือเป้าเป็นอดีตสามีเก่ามีลูกกับนางสาวแสงจันทร์สองคนก่อนที่จะเลิกลากันไปแต่นายเป้ายังรักและตามง้ออยู่เรื่อยมาจนกระทั่งวันนี้มาขอเคลียร์ปัญหาและกล่าวหาว่านางสาวแสงจันทร์มีชู้แต่พูดกันไม่เข้าใจจึงมีการลงมือลงไม้ตบตีกันก่อนที่นายเป้าจะชักอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรออกมาจ่อยิงสาวคนรักรวมถึงญาติอีกสามรายซึ่งขายของอยู่ด้วยกันโดยหลังก่อเหตุได้ขึ้นรถยนต์กระบะหลบหนีไป เบื้องต้นจากการสืบสวนทราบว่าคนร้ายคือนายศักดาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดซึ่งจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป วิเชียร ม่วงศรีรายงาน พลเรือโทเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามประธานคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตพื้นที่กองทัพเรือภาคที่สามเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ชุมชนชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนในพื้นที่บนบกกับประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะอีกทั้งเป็นแหล่งข่าวที่แจ้งข่าวสำคัญให้กับกองทัพเรือโดยจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านบาตูปูเตะตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังโดยมีนายอำเภอกันตรังพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนบนเกาะลิบงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมในกิจกรรมโดยผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามได้มอบอุปกรณ์ขยายเสียงชุดเก้าอี้สำหรับชุมชนยาและเวชภัณฑ์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเกาะลิบงมอบเงินสำหรับการพัฒนาทางเข้าโรงเรียนทุนอาหารกลางวันและเยี่ยมเยียนประชาชนรวมถึงมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยติดเตียงอีกหนึ่งราย กาลเกตพรมทองรายงาน